ฮัลโหล เริ่มต้นวันดีๆด้วยวันเกิดไอรินนะครับทุกคนวันนี้เราจะไปเลือกของขวัญวันเกิดให้ไอรินกับเดวันกัน ตากล้องเลิกขำก่อนถือนิ่งๆดิ สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ มินิโซ ติงติงติงเห็นแล้วไหม
ไหนไหน
ไปเลือกของขวัญวันเกิดให้ไอรินกันทุกคน ทุกคน
ทุกคน
คือทุกคนตอนนี้เราลังเลว่าเราจะเอาอะไรให้ไอรินดีคิดว่าไอรินน่าจะชอบเป็ด เป็ดตัวเนี้ยตัวเนี้ยเห็นไอรินใช้เป็นธีมลายอยู่ หรือว่าซื้อเจ้าหญิงให้ไอรินดี เลือกค่ะ
หมีค่ะ
หาเออหมีน่ารักอะแต่ไอรินจะชอบไหมอ่ะ ทุกคนอันไหนดี ขอเวลาคิดแป๊บ
One hour later.
ทุกคนตอนนี้เราได้แล้วนะเราจะเอากล่องนี้
เนี่ยกล่อง
เอาล่ะนักพิสูจน์หลักฐาน
นี่ก่อน
เอาดีเอาดีเอากล่องไหนให้พี่ไอริน ตั้งใจเลือกมาก ขยับแล้วเจออะไร อะไร
ไม่ได้ หนูว่าอันนี้
อันนี้เหรอ confirm นะ
ขอบคุณ
เจอกันไอริน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรคะนี่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. คืออัดคลิปด้วย ดีนะวันนี้กูแต่งหน้า
ฝากช่องทางติดตามหน่อยครับ
อะไรอะ
YouTube
ไม่มี
ไม่เขาถ่าย YouTube ฝากช่องทางติดตามหน่อย
ไอจีเหรออุ้ยโสดนะคะ I I N จุด T H C ติดตามมาได้แต่วันนี้คนติดตามเขามาเยอะมากใครไม่รู้
เอ้ยส่งมอบส่งมอบ
เราก็จะมาแกะ ของขวัญที่โฟกัสซื้อให้นะครับ เป็นกล่องสุ่ม ดู so cute ไหม นี่ อยากได้ อยากได้ อยากได้ราพันเซล แล้วก็แอเรียลแอเรียลน่ารักจัง แกะเลยละกัน อ๋อได้จัสมิน มันจะมีการ์ดมันด้วย นี่ นี่จัสมินนะครับ เอาโฮลิโว น่ารักอ่ะ แกะให้เรานะโฟกัส ปิดให้ละหนึ่งสอง
ส่งมอบสำเร็จทุกคน เจอกันภารกิจต่อไป ทุกคนตอนนี้เรามาทำภารกิจต่อไปคือมากิน ชาบูที่ อร่อยร้อยแปดนะครับทุกคน เราเพิ่งมากินครั้งแรกเลย หวังว่า จะอร่อยอย่างแน่นอน เอาละครับจังหวะนี้ ระหว่างตู้กับมืออันไหนจะหลุดก่อน เฮ้ย อีกนิดเดียว นี่จะเท่านั้นเอ้ยได้ลูกหนึ่งแล้วครับ ดูกล้ามนะ กล้ามแขนเป็นมัดๆ เป็นไงครับน้องยูกิ จะได้กินไหม
ได้กิน
ไหน โอ้โห เขาจับเลยนะ นึกว่าจะยกมาทั้งถัง ว้าย เฮ้ย จังหวะนี้ มือเดียวครับ ไม่ต้องใช้สองมือ เฮ้ย คุณพ่อเราก็ทำได้นะ สุดยอดนะ เฮ้ย อีกลูกหนึ่งแถมครับ แถมให้น้องเขาหน่อย เฮ้ย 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 โอ้โห สุดยอด เฮ้ย ไหนโชว์ยิ้มหวานสิ ทุกคนรีวิว อิ่มแล้วตอนนี้เป็นไง
อิ่มมาก
คือบอกเลยว่าคุ้ม คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ขอบคุณนะครับ อร่อย สุดยอดอิ่ม บ๊ายบาย เจอกัน day two สวัสดีเช้าที่สดใสกับ day two นะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่
ใกล้ไป อันนี้ก็ใกล้ไป
อ๋ออยู่ใกล้แบบ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนสบว วันนี้เรามาทำอะไรครับทุกคน ถือว่าเป็นคำตอบแล้วนะครับ แล้ว คิดว่าวันนี้จะเป็นไงบ้าง ก็ขอบคุณสำหรับคำตอบเนาะ เราจะให้ดูบรรยากาศนะทุกคน เออ
I'm a smarter baby smarter smarter baby smarter 하늘 보면 별 가지 깜빡에서 돌보지 Wanna be a winner, wanna be a winner. 계획대로 돼가지 난 나비가 될 애송이. 원하는 건
จบแล้ว บ๊ายบายแล้วทุกคน <laughs> ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากหอประชุมโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับ
ฟาง มะเดว เหมย กุ้งกิ้ง
วันนี้มาทำอะไรคะที่รัก
กินกี่น้อย
ใครหิวสุด
หนูมั้ง
วันนี้เราจะมากินตีน้อยกับทีมเต้นของเรา ชื่อทีมว่า
แอคชีฟ
ชื่อทีมว่า
แอคชีฟ
ชื่อทีมว่า
twenty-eight
<laughs> member ลับของเราในวันนี้ แล้วใครจะป้อนล่ะ ระหว่างนี้เราจะหาคอนเทนต์ทำไปก่อนนะทุกคน รอดู ขึ้นคลิป
좀 이상해 왜 둘 사이에 너만 너만 보이는 걸까? 난 까다롭고 힘든 아이라 그런 피곤한 생각만 한대.
มีปัญหาแล้วทุกคน
แปดสี่เท่าไหร่
คือตีน้อยอะคิวรอเยอะมาก <laughs> ย้ายย้ายถิ่นฐาน
เท่าไหร่เดี๋ยวนะ
สภาพ
ก็สิบแปดสี่ไม่ใช่เหรอ สิบแปดสี่ก็สี่สิบ
เราจะย้ายไปไหนกัน
อาจจะย้ายไปสวีกิจค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราย้ายกันมาที่ร้านอะไรนะ
ชาบูซี
ก็คือได้ยินแล้วไม่ต้องรอแล้ว เป็นไงคะรีวิว
อร่อย
อุ๊ยนี่ต้องต้องให้คนนี้รีวิวหมูชิ้นแรก
อร่อยมากค่ะโคตรอร่อย
confirm โดยน้องฟางนะครับ
Boy, if I touch ya, kiss ya, watch out, 순간 변해버린 눈빛. You see I got the Midas touch. 빠져드는 손짓. You see I got the Midas touch.
bye bye สวัสดีทุกคน ว้ามาวันที่สามกับ
วันที่สามแล้วเหรอ
ที่นี่ที่นี่ที่ไหน
สยาม
ไม่ใช่ค่ะ ที่นี่ที่ไหนที่เนี่ยที่เนี่ยที่เนี่ย
โฟโตยิซึม
โฟโต้อิซึมนะทุกคน พา พาเด็กมาถ่ายรูปกับ
แฟน
นี่แฟนมันอยู่นี่ ทุกคนเห็นไหม สุดหล่อคนนี้ ที่ร้องเพลงนี้อยู่
So if you're ready, and if you let me, I wanna see it in motion, in three D. You won't regret me. Champagne confetti.
I wanna see it in motion, in three D.
ทุกคนคือถ่ายรูปเสร็จแล้วแต่มันไม่ยอมแว่นไปคืนเขา
ต้องประจานด้วยเหรอ
คืออะไร ประจานเดี๋ยวถ่ายคลิป
ก็ลืมมึงอยู่ด้วยกันมึงไม่เตือนกูเลย
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู แว่นก็ไม่คืนอุ้ยทำไมคะมีหลักฐานแล้วนะทุกคนมันคืนแล้วนะ เอาเป็นว่า เจอกันตอน หาอะไรกินแล้ว
Yeah. Uh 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 yeah. Uh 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 yeah. E 하고 나는 cheese, you make a piece. 너를 김새게 하지 바로 이건 goodbye kiss. 너를 기다릴 순 없으니 I 게 기지. Why 이렇게 귀엽기 귀엽기. Yeah, I'm so sing, yeah, I'm saucing on you. 달콤하고 king spicy like a baby 라면. You addicted, I'm addicted, I'm sweating on you. We like to dance while sweating on the floor, you know. Tap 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 tapping on my.
ตอนนี้เราขึ้นมาพักผ่อนกันที่สยามสเคป ชั้นสิบนะครับ ดูดิใครบอกร้อน ตอนนี้กี่โมง สามบ่ายสาม มันไม่ร้อนนะ มันไม่ร้อน ทุกคนปวดไหล่มากแบบเดินแล้วมันแบบ
ทำไมต้องทุกคน
บางคน บางคนรู้สึกว่า มันก็ดูดีนะข้างบน
จะถ่ายคนอื่นไหม
เป็นไงทีนี้ท่าเนี้ย
ไอ้ถ่ายถึงแค่ตอนที่อันนี้พอ
โอเค ทุกคนรอดูคอนเทนต์
보고 말야. 평온했던 하늘이 무너지고 어둡던 눈앞이 붉어지며 뭔가 이 공기 있는 걸.
อวสานน้องผิงผิง
อ้วกไป
อ้วกแตก ไม่ได้ถ่ายไว้ แต่อยากให้ดูไว้ว่า
จะถ่ายเลย
อ้วกแตก ยังไงก็วันนี้เราจะจบลงกันที่ตรงนี้ เจอกัน วันต่อไปครับ เริ่มต้นวอล์กวันใหม่ด้วย
ไอ้ควายวันใหม่มัน
มา นี่เราอยู่กันที่
วันใหม่จริง
สบวพรอมไนนะทุกคน
ๆแหกเลย
แต่ละคน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วย ดูกันในงานฮะ
떠나는 길에 네가 내게 말했지. 너는 바라는 게 너무나 많아. 아냐, 내가 늘 바란 건 하나야. 한 개뿐이야. 다 밤 양갱.
จะรวมตัวถ่ายรูปแล้วนะทุกคน
ที่หน้าลอย
ถ่ายหน้าลอย
ถ้าวันนี้มันจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ขอให้เปิดแฟลช
ใช่ใช่เอามากันเมื่อไร
วิ่งกันเลย
ไม่ร้องเหรอ
ไม่ดี ปิดกล้องแล้วเหรอไอ้ไอ้เพนเค้กอ้วก
อ้าวจริงเหรอ
ไอ้เพนเค้กอ้วก
ทุกคน จบวันแล้วจบงานแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย จอยจอยทุกคนจบแล้ว อี ดี เอ็ม อีสานแดนซ์มิวสิก เราเต้นกันลำโพงมาก